โอเคนะครับ สวัสดีนักเรียนทุกคน สำหรับวันนี้ก็ เป็นเรื่องการเคลื่อนที่แนวตรงนะครับ ซึ่งเป็นหน่วยแรกที่ ลูกๆจะได้เรียน ในส่วนของวิทยาศาสตร์กายภาพสองนะครับ ในเรื่องนี้นักเรียน ห้องที่เรียนในสายวิทย์คณิตนะครับ ก็ได้เรียนมาแล้วคงจะมีพื้นฐานพอสมควร ก็จะเหลือแต่ ห้องภาษาเนาะ สำหรับ การเคลื่อนที่ในแนวตรงนะครับ วันนี้ก็เป็นสไลด์ที่ อนุเคราะห์มาจากอักษรเจริญทัศน์นะครับ เนื่องจากว่าคุณครูก็ทำ สไลด์ไม่ทันนะครับ ก็ดูตัวนี้ไปก่อน ในการเคลื่อนที่แนวตรงตรงนี้นะครับ ในความหมายตัวนี้ก็คือเคลื่อนที่ไปตามเส้นทางที่เป็นเส้นตรงเนาะ ที่เป็นเส้นตรง ในนี้เขาก็ยกตัวอย่างการเคลื่อนที่ของรถไฟใช่ไหม ที่แล่นบนรางแล้วก็ตรงไปบนพื้นระดับ หรือการตกของก้อนหินในแนวดิ่งเนี่ยมีสองแนวใช่ไหมตอนที่เราเรียนนะครับ มีแนวระดับ กับแนวดิ่ง เพราะนั้นแนวตรงเป็นไปได้สองแนวนะเป็นไปได้สองแนวตอนนี้ที่หลักๆนะครับ ก็คือแนวตรงที่อยู่ในแนวราบ และก็แนวตรงที่อยู่ในแนวดิ่ง ซึ่งมีปริมาณที่เกี่ยวข้อง ปริมาณที่เกี่ยวข้องที่เราควรจะทราบนะครับ ในสไลด์นี้นะครับก็จะ เริ่มที่ระยะทาง distance ก่อนนะครับ ระยะทาง ระยะทางคืออะไรเนาะระยะทางเนี่ย ระยะทางเหมือนในรูปนะครับ ชายคนนี้กำลังวิ่งนะครับ ถ้าเป็นจุด A จุด B เห็นไหม ถ้าชายคนนี้วิ่งจากจุด A ไปจุด B ได้ห้าเมตร ระยะทางที่ได้นะก็คือห้าเมตรเนาะตอนนี้ ระยะทางบางตำราเป็นเดลต้า x นะครับ บางตำราเป็นตัว s อ่าก็ได้ หรือเป็นตัว d ก็ได้นะครับสำหรับเดลต้า x นี้ แล้วแต่ตัวแปรที่จะใช้ นะแล้วแต่ตัวแปรที่จะใช้ แต่ในความหมายตรงนี้นะครับ ระยะทางที่เกิดขึ้น มันคือความยาวทั้งหมดเลย เนี่ยจาก A ไป B เนี่ย ทั้งหมดเลยนะครับ หรือว่าชายคนนี้จะเปลี่ยนเนาะจะเปลี่ยนมาวิ่งเป็นเส้นตรง สักพักแล้วก็เป็นวงกลมได้ไหมอ่าก็ได้เหมือนกันนะครับ เป็นเส้นโค้งก็ได้นะครับวิ่งเป็นวงกลมรอบสนามอย่างนี้ นี่ครับสนามเป็นรูปวงกลม วิ่งเป็นวงกลมรอบสนามอย่างนี้ครับ ก็จะทำให้ได้ระยะทางเหมือนกัน วิ่งได้วิ่งได้หลายรอบก็จะทำให้ระยะทางมากขึ้นไปเรื่อยๆ ในที่นี้เขาให้ความหมายว่ายังไงครับ ระยะทั้งหมดนี่ระยะทั้งหมดนะครับ ตามแนวการเคลื่อนที่จริงนะครับ ตามแนวการเคลื่อนที่จริง ตรงไหนที่ไปต้องนับเอาให้หมดนะครับ ระยะทาง เช่นเดียวกับ รถวิ่ง ถ้ารถวิ่งรถเคลื่อนที่ไปเนี่ย ระยะทางที่ได้ของรถก็จะโชว์อยู่ที่ หน้าปัดนะเข็มไมล์ที่ออกมานะครับ บอกว่ารถคันนี้วิ่งได้กี่กิโลแล้ว ไปซื้อรถมือสองเป็นไงครับ รถมือสองอ่าดูที่ ระยะที่รถวิ่งได้สิครับ ได้เท่าไหร่ ถ้าเกิดว่าระยะในนั้นวิ่งได้เยอะก็ไม่อยากจะซื้อเนาะแสดงว่ามันใช้งานมาหนักแล้ว แต่ถ้ามันขึ้นโชว์ตรงนั้นนิดหน่อยหมื่นกิโลแล้วอ้าวโอ้เพิ่งซื้อมาใหม่ๆเองวิ่งไม่เยอะอะไรประมาณนี้นะครับ ก็จะเป็นการบอกระยะทาง ของรถได้เหมือนกันเนี่ยเพราะนั้น ตามแนวการเคลื่อนที่จริงไปที่ไหนต้องนับเอาให้หมดนะครับเนี่ยนับให้หมดทุกจุดที่ไปตั้งแต่จุดเริ่มต้นถึงจุดสุดท้าย นะครับ ตั้งแต่จุดเริ่มต้นถึงจุดสุดท้ายเนี่ย และเวลาออกมานะครับเป็นปริมาณสเกลา อย่าลืมเด็ดขาดนะครับ เป็นปริมาณสเกลา ไม่ได้สนทิศทางนะครับ อ่าไม่ได้สนทิศทางไม่เหมือนปริมาณ เวกเตอร์ใช่ไหมอีกอันนึงนะครับ ปริมาณเวกเตอร์นี่ต้องสนทิศทาง อ่าโอเคเนาะตัวนี้ คำศัพท์แรกระยะทาง นะเป็นปริมาณที่เกี่ยวข้องกับการเคลื่อนที่แนวตรงตอนนี้ อืมครูต้องพูดซ้ำหน่อยนะครับเผื่ออ่าสายที่เป็นห้องเรียนภาษาด้วยนะครับ ที่จะอาจจะไม่ค่อยเข้าใจนะครับ มีระยะทางก่อนเนาะ ต่อไปศัพท์คำที่สองปริมาณที่มาเกี่ยวข้องกับการเคลื่อนที่แนวตรงนะครับ ที่มาเกี่ยวข้องกับการเคลื่อนที่แนวตรงก็คือการกระจัด displacement ตรงนี้นะครับ การกระจัด เป็นปริมาณที่บอก ตำแหน่งของจุดสุดท้าย แล้วก็ตำแหน่งจุดเริ่มต้นนี่ ว่าวัตถุจุดสุดท้ายจุดเริ่มต้นเนี่ยเป็นไงห่างกันเท่าไหร่ โดยจะต้องลากเป็นเส้นตรง อ่า คอนเซปต์นะครับ จุดเริ่มต้นถึงจุดสุดท้ายแล้วก็ต้องลากเป็นเส้นตรงด้วย อ่า ต้องลากเป็นเส้นตรงด้วย ไม่เช่นนั้นก็ไม่ใช่ปริมาณเวกเตอร์ การกระจัดเป็นปริมาณเวกเตอร์ แต่ถึงแม้จะเป็นเวกเตอร์กับสเกลาร์การกระจัดกับระยะทางก็มีหน่วยเหมือนกันนะครับ ก็คือหน่วยเป็นเมตรเหมือนกันทั้งคู่ นะหน่วยเป็นเมตรเหมือนกันทั้งคู่ นักเรียนก็สามารถที่จะ ดูหน่วยได้นะครับ ตามสไลด์เป็นเมตรทั้งคู่เลยนะครับ สัญลักษณ์ก็เหมือนกัน แตกต่างกันตรงไหนครับ แตกต่างกันตรงที่ระยะทางเป็นปริมาณสเกลาร์ไม่ต้องใส่สัญลักษณ์อะไรข้างบนเลย ในขณะที่การกระจัดครับ เป็นปริมาณเวกเตอร์ต้องใส่สัญลักษณ์ข้างบนครับ นี่ครับ สัญลักษณ์ข้างบน เหมือนลูกศรครึ่งซีกนะครับ แทนปริมาณเวกเตอร์ อันนี้ปริมาณสเกลาร์ เทียบกันยังไงทีนี้เมื่อกี้นายคนนี้วิ่งจาก A ไป B ได้ห้าเมตรเนี่ยได้ระยะทางแล้ว หรือจะอ้อมเป็นวงกลมเป็นสิบรอบยี่สิบรอบสามสิบรอบ ก็ต้องบวกเอาให้หมดเลยนะครับ ต้องเอาให้หมดเลย แต่พอมาดูทางด้านการกระจัดบ้างครับสมมุติตอนนี้ครับเขาวิ่งจาก A ไป B มาที่ C อีกครับ และกลับมาที่ D อ่านี่ครับ การวิ่งตรงนี้วิ่ง สามช่วง อ่าวิ่งไปสามช่วงครับ ระยะทางก็จะเป็นเท่าไหร่ครับ นับเอาหมด ระยะทางนี่นับเอาหมดครับห้า สอง แล้วก็กลับมาอีกห้ารวมเป็น สิบสองเมตรใช่ไหม ระยะทางนี่เป็นสิบสองเมตรแต่การกระจัดเป็นไงครับ จากจุดเริ่มต้นนี่ครับการกระจัดจุดเริ่มต้นอยู่ตรงนี้ครับไปถึงจุดสุดท้ายนี่ครับแล้วก็ลากเป็นเส้นตรงลงมาครับนี่ครับ ทิศจะลงข้างล่างเนาะทิศจาก A มาหา D และก็ขนาดก็จะเป็นสองเมตรเพราะเราตอบได้เลยว่าการกระจัดเท่ากับสองเมตร ไหน โอเคนะครับดูเป็นนะจุดเริ่มต้นถึงจุดสุดท้ายแล้วก็ลากเป็นเส้นตรง เช่นเดียวกัน วิ่งอ้อมไปครับ โอ้หลายที่เหลือเกินครับโอ้ยวิ่งโค้งไป แต่มาหยุดอยู่ตรงนี้ครับนี่จุดเริ่มต้น A นี่จุดสุดท้าย B ถ้าแบบนี้ระยะทางได้ไกลมากครับโอ้โค้งไป ระยะจะขึ้นที่ เข็มหน้าปัดเอ่อที่หน้าปัดรถ เยอะนะครับแต่พอมาดูการกระจัดเท่าไหร่การกระจัดก็ลากจาก A มา B เป็นเส้นตรงจืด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  จบแค่นี้การกระจัดนะครับทางลัดบางคนก็เรียกว่าทางลัดเนาะ อืมมันก็แล้วแต่คนจะเรียก ไงพอจะมองออกไหมครับระยะทางกับการกระจัดต่างกันนะครับต่างกัน เมื่อไรระยะทางกับการกระจัดจะไม่ต่างกัน นะก็ เมื่อการเคลื่อนที่นั้นเป็นเส้นตรงไม่มีการกลับทิศ เป็นเส้นตรงไม่กลับทิศ นะครับ จะส่งผลให้การกระจัดกับระยะทางนั้นเท่ากันแต่เมื่อไหร่ก็ตามการเคลื่อนที่ไม่เป็นเส้นตรง การกระจัดกับระยะทางก็จะต่างกัน หรือมีการกลับทิศการกระจัดกับระยะทางก็จะมีโอกาสต่างกันเช่นกัน นี่คือ ระยะทางกับการกระจัดสองคำที่เกี่ยวข้องกับการเคลื่อนที่ในแนวตรง สองคำแล้วนะครับ คำที่สามนะครับทีนี้ที่จะเกี่ยวข้องอีกก็คืออัตราเร็วเร็วเหมือนกันนะครับนักเรียนสังเกตดูสีเขียวนี่ เร็วเหมือนกันแต่เป็นอัตราเร็ว อันนี้ก็เร็วเหมือนกันแต่เป็นความเร็วอ่าอัตราเร็วกับความเร็ว ต่างกันตรงไหนครับ สังเกตดูอัตราเร็ว ไม่ได้ใส่สัญลักษณ์ข้างบนเพราะว่าเป็นปริมาณสเกลาร์นี่ครับ ส่วนความเร็วเป็นไงครับ มีสัญลักษณ์ขีดครึ่งลูกศรครึ่งซี่ข้างบนเป็นปริมาณเวกเตอร์นะเห็นไหม ข้อแตกต่างจะอยู่ตรงนี้ก่อน แต่ตอนคำนวณก็ต่างอีกนะลองดูให้ดีนะครับดูให้ดี อัตราเร็วเป็นปริมาณสเกลาร์เวลาหา ก็ต้องหากับสเกลาร์ด้วยกันนั่นก็คือระยะทางเนาะเมื่อกี้เนาะนี่ครับ ระยะทางนะครับเป็นปริมาณสเกลาร์นะ ระยะทางเป็นปริมาณสเกลาร์ดังนั้นระยะทางก็ต้องเอามาหากับอัตราเร็วเพราะเป็นสเกลาร์เหมือนกัน นี่ครับระยะทาง x อัตราเร็ว v ไม่ต้องใส่หมวกไม่ต้องใส่สัญลักษณ์เวกเตอร์ให้เขาเพราะ เป็นสเกลาร์ด้วยกัน ในขณะที่ฝั่งนี้ครับ ความเร็วเป็นปริมาณเวกเตอร์ ก็ต้องหากับเวกเตอร์ด้วยกันไหนครับเวกเตอร์นี่ครับ เวกเตอร์ก็อยู่ที่การกระจัดครับดังนั้นความเร็วจะต้องหาจากการกระจัดนี่เห็นไหมครับ ความเร็วก็จะต้องหาจากการกระจัด ความเร็ว v ต้องใส่จึ๊ดหัวเข้าไป การกระจัดใส่จึ๊ดเข้าไปนี่ครับ ลูกศรครึ่งซีกแสดงความเป็นเวกเตอร์นะแสดงความเป็นเวกเตอร์เพราะนั้นลักษณะตรงนี้ ก็มีตัวแปรเข้ามาเกี่ยวข้องกับอัตราเร็วและความเร็วก็คือระยะทางกับการกระจัดที่ผ่านมาในหัวข้อที่หนึ่งกับสอง ทำไมมันถึงมาเกี่ยวทีนี้ เราจะบอกว่าวัตถุเคลื่อนที่เร็วหรือช้า ตัวที่จะมาเปรียบเทียบก็คือหนึ่งเวลา ใช่ไหม เวลาเป็นตัวเปรียบเทียบ ใครใช้เวลาน้อยอ่าใช้เวลาน้อยนะครับ ก็แสดงว่าเคลื่อนที่เร็ว ในขณะที่อีกคนเดินช้ามากๆ ก็ต้องใช้เวลาเยอะกว่าเห็นไหมก็ต้องใช้เวลาเยอะกว่า คนช้าเวลาเยอะ คนเร็วเวลาน้อยอ่าในระยะที่เท่ากันนะครับ คนหนึ่งวิ่งอีกคนหนึ่งเดิน คนที่วิ่งถึงก่อนใช้เวลาน้อย คนที่เดินถึงทีหลังใช้เวลามาก เพราะฉะนั้นเวลาหาอัตราเร็วหรือความเร็วก็ตามก็ต้องเทียบกับเวลา เห็นไหมเอาเวลามาเป็นตัวเทียบครับ แต่ก็ต้องมีระยะทางหรือการกระจัดไว้ด้วย เพราะต้องรู้ว่าเขาไปไกลไหมใช้เวลาหนึ่งชั่วโมงเหมือนกัน แต่อีกคนหนึ่งออกจากอุบลไปศรีสะเกษใช้เวลาเท่ากันอยู่ถ้าคนหนึ่งเร็วคนหนึ่งช้ากว่ากันอีกก็ก็ก็แล้วแต่สถานการณ์เนาะเพราะนั้นมันจำเป็นนะครับมันจำเป็นต้องมีทั้งระยะทางกับเวลามาเกี่ยวข้องหรือการกระจัดกับเวลามาเกี่ยวข้องไม่งั้นมันก็จะเทียบกันไม่ได้อืมคนหนึ่งไปใกล้กว่าคนหนึ่งไปไกลกว่าคนหนึ่งใช้เวลามากกว่าคนหนึ่งใช้เวลาน้อยกว่ามันก็จะเกิดผลเทียบที่แตกต่างกันดังนั้นจำเป็นต้องมีระยะตรงนี้กับเวลาตรงนี้มาเทียบดูจากอัตราเร็วก่อนครับอัตราเร็วหรืออัตราเร็วเฉลี่ยเนี่ยนี่อัตราเร็วเฉลี่ยเนาะทีนี้ถ้าเป็นอัตราเร็วเฉยๆนะ v เท่ากับ s ส่วน t หรือ x ส่วน t เนี่ยแบบนี้เนี่ยอัตราเร็วเฉยๆทั่วไปเนาะยังไม่จำเพาะนะครับยังไม่จำเพาะแต่ถ้าเกิดว่ามี เอ วี มาห้อย เอ วี มาจาก average นะครับก็คือค่าเฉลี่ยอัตราเร็วต้องมีคำว่าเฉลี่ยตามหลังเห็นไหมมีคำว่าเฉลี่ยตามหลังถ้าตัว v เฉยๆอัตราเร็วนี่เห็นไหมอยู่ข้างบนเนี่ยถ้าตัว v เฉยๆนี่อัตราเร็วถ้าห้อย เอ วี ด้วยเป็นอัตราเร็วเฉลี่ยเออเนี่ยข้อแตกต่างนะครับอัตราเร็วเฉลี่ยอัตราเร็วเป็นสเกลาร์ก็ต้องหาจากระยะทางเทียบกับเวลาเฉลี่ยคือหาทั้งหมดครับถ้าหาแบบเฉลี่ยนี่คือหาทั้งหมดระยะทางที่เคลื่อนที่ได้ช่วงเวลาทั้งหมดที่ใช้ต้องทั้งหมดมาเทียบกัน นี่ครับ รถเคลื่อนที่จากตำแหน่ง A นี่ไป B ได้หนึ่งร้อยเมตร ใช้เวลาสิบวิ ระยะทางก็ต้องเป็นหนึ่งร้อย เห็นไหมระยะทางเป็นหนึ่งร้อยส่วนเวลาก็เป็นสิบวินาทีหนึ่งร้อยหารสิบก็ได้สิบเมตรต่อวินาที อันนี้เป็นการหาอัตราเร็วเฉลี่ย นะเฉลี่ย ไม่ได้สนใจว่า ตอนหนึ่งวิจะเร็วเท่าไหร่ ตอนสองวิสามวิสี่วิจะเร็วเท่าไหร่ แต่เอาภาพรวมเลยครับว่าในช่วงสิบวินี่ มีอัตราเร็วเท่าไหร่ หาภาพรวมเรียกว่าอัตราเร็วเฉลี่ย เหมือนเกรดเฉลี่ยเออเนี่ย วิชาภาษาไทยได้เท่านี้ คณิตได้เท่านี้ ภาษาอังกฤษได้เท่านี้ อันนั้นคือแต่ละวิชา แต่ อยากหา เกรดเฉลี่ยทำไง ก็ต้องเอาภาพรวม ไม่ได้ไปสนว่าไทยเป็นเท่าไหร่ คณิตเป็นเท่าไหร่ อังกฤษเป็นเท่าไหร่นะครับ ไม่ได้ไปสนตรงนั้น เพราะฉะนั้นลักษณะนี้เรียกว่าหาแบบเฉลี่ยนะครับ หาแบบเฉลี่ย เช่นเดียวกันความเร็วเฉลี่ย ความเร็วเฉลี่ย ความเร็วเป็นปริมาณเวกเตอร์ ก็ต้องหาจากการกระจัด ซึ่งเป็นปริมาณเวกเตอร์ด้วยกัน การกระจัดเป็นยังไง มาดู จากภาพ A ไป B ไป C และไป D นี่ A B C D ได้ระยะทางเป็น หนึ่งร้อยบวกสี่สิบ บวกสี่สิบนี่ได้หนึ่งร้อยแปดสิบเมตรนะครับ ได้หนึ่งร้อยแปดสิบเมตรสำหรับ x เฉยๆ ไม่เป็น x ใส่หมวกนะ ไม่เป็นเวกเตอร์นะนะ ระยะทางคือเอาทั้งหมดนะ ได้ x เป็นหนึ่งร้อยแปดสิบ x ได้หนึ่งร้อยแปดสิบ แต่ การกระจัดครับ จุดเริ่มต้นคือ A จุดสุดท้ายคือ D นี่ การกระจัด x ที่มีหมวกมีสัญลักษณ์เวกเตอร์นี่จะได้ เจ็ดสิบสอง เมตร ใช้เวลาไป ยี่สิบ ก็หารด้วยเวลา ยี่สิบ ออกมาเป็น สามจุดหก เห็นไหม ข้อแตกต่างของ อัตราเร็วเฉลี่ยกับความเร็วเฉลี่ยมันจะไม่เหมือนกัน ถ้าหาอัตราเร็วเฉลี่ยข้อรูปนี้นะครับ อัตราเร็วเฉลี่ย วี เอ วี จะต้องได้เท่ากับหนึ่งร้อยแปดสิบส่วน ยี่สิบ ซึ่งจะได้ตัดศูนย์จัดศูนย์เป็นไง สอง เก้า สิบแปด ได้เก้านะครับ อัตราเร็วเฉลี่ยได้เก้าแต่ความเร็วเฉลี่ยได้ สามจุดหก เห็นไหมคำตอบมันจะเป็นคนละคำตอบเลย คำตอบจะเท่ากันเมื่อไหร่ครับย้ำอีกครั้งหนึ่งเมื่อการเคลื่อนที่เป็นเส้นตรงไม่กลับทิศ เป็นเส้นตรงไม่กลับทิศ จะได้ระยะทางกับการกระจัดเท่ากัน อัตราเร็วเฉลี่ยความเร็วเฉลี่ยเท่ากันนะครับ เออเนี่ยแบบนี้จะไม่มีปัญหาเลยถ้ามันเป็นเส้นตรงไม่กลับทิศ แต่บังเอิญภาพนี้มันกลับไงนี่ไปร้อยไม่พอก็ลงมาทางใต้อีกสี่สิบกลับย้อนมาอีกสี่สิบเนี่ย มันก็เลยไม่ตรงกันเพราะมันมีการกลับทิศทาง แยกให้ออกเนาะ สี่คำแล้วนะหนึ่งระยะทาง หนึ่งระยะทาง สองการกระจัด ใส่หมวกเป็นเวกเตอร์ สามอัตราเร็วไม่ใส่หมวกสี่ความเร็วใส่หมวกเป็นเวกเตอร์นะเห็นไหม สี่คำแล้ว ที่มันเกี่ยวข้องกับการเคลื่อนที่แนวตรงซึ่งเราจำเป็นต้องหาให้ให้เป็นนะครับหาให้เป็น อ่าคำที่ห้าครับอีกอีกหน่อยอ่าอีกหน่อยคำคำที่ห้าการเคลื่อนที่ในแนวตรงเหมือนกันแต่เป็นปริมาณที่ห้า acceleration นี่คือความเร่งนะ ความเร่ง เป็นไงครับความเร่ง อยากรู้ว่าเร่งหรือไม่เร่ง ต้องดูว่า มีการเปลี่ยนแปลงความเร็วหรือไม่ เปลี่ยนแล้วเปลี่ยนในเวลาเท่าไหร่ เขาใช้คำว่าความเร็วที่เปลี่ยนไปในหนึ่งหน่วยเวลา เออ มันเป็นความเร่งนะถ้ามันมีการเปลี่ยนแปลงความเร็วเนี่ย เปลี่ยนแล้วมันเปลี่ยนในช่วงเวลาเยอะไหม หรือเวลาแค่หนึ่งวิ เวลาสิบวิ หรือเวลาเป็นชั่วโมงมันก็ต้องดูอีกดังนั้น <coughs> การหาความเร่งเฉลี่ยก็ต้องเทียบกับเวลา เพราะ การเปลี่ยนแปลงความเร็วตรงนั้น อาจจะใช้เวลาไม่เท่ากัน คนหนึ่งเปลี่ยนแบบช้าคนหนึ่งเปลี่ยนแบบเร็วก็ได้ เออนี่ครับ เพราะนั้นเราต้องระวังนะในการทำให้ถูกต้อง ความเร่งเป็นปริมาณเวกเตอร์อีกอ่าเป็นปริมาณเวกเตอร์ครับ อ่าเป็นปริมาณเวกเตอร์ ซึ่งหน่วยเป็นเมตรต่อวินาทียกกำลังสอง หน่วยของความเร่ง ถ้าพิจารณาความเร็วที่เปลี่ยนแปลงได้ เนี่ยเราก็จะเรียกว่าความเร่งเฉลี่ย นี่คือไม่สนขณะใดขณะหนึ่งเป็นเท่าไหร่ไม่สนนะครับ เอาแบบเฉลี่ยเอาภาพรวม อ่าเอาภาพรวมเหมือนในภาพที่เขามาให้ดูตอนนี้ครับ ใช้เวลาห้าวินาที รู้ไหมว่าตอนหนึ่งวิมีความเร่งไหมอย่างไร ตอนสองวิมีความเร่งไหมอย่างไรสามวิมีไหมไม่รู้ไม่ได้ไปสนใจ แต่ขอดูภาพรวมเลยครับว่าในช่วงห้าวินี่ความเร่งเฉลี่ยเป็นเท่าไหร่ โดยเอาความเร็วสุดท้ายตั้ง ลบด้วยความเร็วตอนเริ่มต้น แล้วก็หารด้วยเวลาที่ใช้ทั้งหมด เห็นไหมข้อนี้สิบหกลบหกหารห้าเท่ากับสองเมตรต่อวินาที ยกกำลังสองนะพิมพ์ตกไปนิดนึงนะครับ <coughs> หน่วยของความเร่ง เมตรต่อวินาทียกกำลังสอง แต่หน่วยของความเร็วเป็นไงครับ เมตรต่อวินาทีเฉยๆ ไม่มียกกำลังสองนะ อ่าตัวนี้เมตรต่อวินาทียกกำลังสอง คำศัพท์ที่เราจะได้ใช้บ่อยๆนะครับ ในเรื่องการเคลื่อนที่ในแนว ในแนวตรงนะครับ ในแนวตรง ห้าคำแล้วเนาะไหนย้อนคืนหน่อย <coughs> ระยะทางนี่การกระจัด อัตราเร็วความเร็ว แล้วก็ความเร่ง ไหม มีข้อสังเกตอีกนิดนึงนะครับ เดี๋ยวมีสไลด์อีกไหมครับอ่าหมดแล้ว มีข้อสังเกตอีกนิดนึงนะครับว่าเมื่อไหร่ก็ตามนะ ที่การเคลื่อนที่ตรงนี้นะครับ <coughs> มันมีการเปลี่ยนแปลงความเร็วแน่นอนเราเกิดความเร่งเนาะเกิดความเร่ง เช่น จากห้าไปเป็นสิบอันนี้เร่งแน่นอนครับ เร่งแน่นอนเพราะ v มันเพิ่มขึ้น อ่า v เริ่มเป็นห้า v ใหม่เป็นสิบเร่ง a ก็จะเป็นบวก แต่อีกสถานการณ์หนึ่งจากสิบไปเป็นห้าแสดงว่ามันช้าลง ค่า v นะ ค่า v จากสิบไปเป็นห้าแสดงว่าช้าลงเราเรียกว่าเกิดความหน่วง ใช้คำว่าหน่วง ความหน่วง a จะติดลบ นี่เป็นข้อสังเกตอีกอย่างหนึ่งที่ นักเรียนจะต้องทราบนะครับ เวลาไปเจอ สถานการณ์นะครับ ไหนห้าเป็นสิบ v เพิ่มเกิดความเร่ง a เป็นบวก สิบเป็นห้า v เป็นไงครับ v ลด เกิดความหน่วง a ติดลบอ่านี่ ลักษณะที่เจอก็จะประมาณนี้นะครับ เนี่ยดูคลิปนิดนึงครับ เสียงจะเข้าหรือเปล่าไม่แน่ใจ แต่ก็ อ่า ลองเปิดดูเนาะ อืมมีเสียงอยู่นะ อันนี้เป็นการทดลองนะครับ เรื่องเครื่องเคาะสัญญาณเวลาเนาะ โดยการนำเครื่องเคาะมานะครับ เครื่องเคาะแต๊ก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 เรานี่แหละนี่เครื่องเคาะสัญญาณเวลานี่นะครับ เอาตายละ <laughs> คุณครูไปโดนอะไรล่ะ อืม เดี๋ยวเอาใหม่เอาใหม่ อ่า นี่เครื่องเคาะสัญญาณเวลานะครับ ตรงข้างบนจะเป็นแกนเหล็กเนาะ อ่า ข้างล่างจะเป็นฐานของเครื่องเคาะ และตรงนั้นที่เขาโยงใส่กระดาษคาร์บอนนะครับ เป็นกระดาษลอกลายเรานี่แหละนะครับ อ่า เวลาเราเขียนใส่กระดาษมันก็จะหลุดออกมาเนาะ อืม เหมือนบางคนเคยเขียนตัวเลขเนาะ อ่า โดยเอากระดาษมาทับบิลอย่างเงี้ย อ่า บิลเงินสดต่างๆนะครับ เขาก็จะมีกระดาษคาร์บอน หรือกระดาษลอกลายอยู่เนาะ เวลาเขียนมันก็จะติดออกมา เวลาคันข้างบนเนาะ โครงเหล็กข้างบนเคาะลงมามันก็จะเกิดจุดนะ เกิดจุดขึ้นที่กระดาษนะครับ นี่คันเคาะเนาะนี่ อันนี้แถบกระดาษต่อเครื่องใส่กับไฟเข้าไปนะครับ นี่มีหม้อแปลงไฟฟ้า แต่รุ่นใหม่นี่มีหม้อแปลงในตัวนะ อ่า เครื่องเคาะรุ่นใหม่ๆจะมีหม้อแปลงในตัว เสียบปลั๊กไฟปุ๊บ มันก็จะทำงานเลย ไม่ต้องไปต่อแบบนี้ให้เหนื่อยนะครับ นี่ต่อไฟเข้าไปครับ อ่า นะ พอไอ้คันตรงนี้มันเคาะลงเนาะ เคาะลงแล้วมันก็จะเกิดจุดขึ้นบนแถบกระดาษ เราก็เอาแถบกระดาษตัวนี้มาคำนวณหา อ่า ความเร็วความเร่งได้ นี่คือ อ่า เป็นการทดลองเครื่องเคาะสัญญาณเวลาเนาะ <coughs> เนี่ยได้จุดมาแล้วครับ ก็เอาจุดมาเทียบกับไม้บรรทัด นี่ดูสิครับ ระยะห่างของจุดตอนนี้เป็นไงครับ ห่างกัน ห่างกันเป็นไง ช่วงละหนึ่งนิ้วเลยนะ หนึ่งนิ้ว หนึ่งนิ้วหมดเลยครับ นั่นแสดงว่าการเคลื่อนที่ตรงนี้ค่อนข้างจะเป็นไงครับ สม่ำเสมอครับ ไม่เปลี่ยนแปลงเลย นี่ความเร็วคงที่ ไม่เปลี่ยนแปลงความเร็วเลยครับ จึงได้ช่วงจุดแบบนี้ อ่านี่ไงเขาสรุปให้อยู่เนาะระยะห่างระหว่างจุดสม่ำเสมอเห็นไหมแสดงให้เห็นว่าวัตถุเคลื่อนที่ด้วยความเร็วคงตัวคงที่นะครับไม่เปลี่ยนแปลงความเร็วเลยโอ้ทำได้สม่ำเสมอ ดึงแม่นจังเลยเนาะ ในชีวิตประจำวันเราลำบากนะครับที่จะทำให้มันเป็นแบบนี้ ดึงยังไงมันจะ ได้จุดที่มันตรงเป๊ะลงครั้งละหนึ่งนิ้วหนึ่งนิ้วแบบนี้โอ้ยากมากนะครับแต่ในทางทฤษฎีมันมีนะครับเราก็ต้อง อ่าเรียนรู้ไปด้วยนะครับ อ่านี่ถ้าแบบตอนนี้เป็นไงครับจุดมันตอนแรกใกล้กันนะจุดใกล้กันช่วงหลังมาจุดเริ่มห่างออกนั่นแสดงว่าเป็นไงครับ ไม่คงที่นะความเร็วเปลี่ยนนะอ่าถ้าจุดใกล้ๆกันความเร็วก็จะเป็นไงครับน้อยถ้าจุดห่างออกเรื่อยๆความเร็วก็จะมากขึ้นมากขึ้น แสดงว่าแถบนี้ความเร็วเป็นไงครับ เปลี่ยนแปลง โดยความเร็วเพิ่มหรือลดเนี่ย เพิ่มขึ้นเนาะความเร็วจะเพิ่มขึ้นนะครับซึ่งมันจะส่งผลให้เกิดความเร่งเหมือนที่เราสรุปไปเมื่อกี้ว่าถ้าความเร็วเพิ่มจะเกิดความเร่งถ้าความเร็วลดจะเกิดความหน่วง เออนี่ครับ อันนี้เกิดความเร่งนะตาม แถบตัวนี้ นี่ความเร็วเพิ่มขึ้นนะเขาสรุปแล้ว แถบนี้เห็นชัดเลยครับความเร็วลดลงเห็นไหมจุดเริ่มทีทีทีเข้าแสดงว่าคนดึงแถบกระดาษนี่เริ่มเหนื่อยแล้วครับดึงไม่ไปแล้วอะไรประมาณนี้ทำให้จุดมันถี่เข้าครับแบบนี้ก็คือ ความเร็วลดลงนะครับ เกิดความหน่วงเนาะ A ติดลบนั่นเองนะครับนี่คือตัวอย่าง <coughs> ที่นำเสนอเพิ่มเติมนะครับ